โอ้โหยัวเห็นยังไง อ๋อ บ่ไปใต้ผู้เรือ
มือละตัวสองตัว
ขึ้นเขาเหนียไม่เอา
<laughs> มือตัวสองตัวนี่
อืมเมื่อวานก็ได้ผู้ละตัวสองตัวน่ะ
เอาไปเฮ็ดจงโจ้ท่านบ่เขาท่าเรานั่งเท่ๆนี่เนาะ
นะ
นางเฝ้าห้วย
ฮะ
เออ
ไปเฮ็ดจงโจ้อยู่ท่านก็บ่เข้าท่าแล้ว
นางอยู่ซีนั่นเนาะ
หมอนผู้อยู่เทิงเฮีย
โอ้
เอาบ่
นั่งมึงเท่ๆไหม
มันบ่มีบ่นั่งเออ เปียกไปด่ะ
ลงยากหลาย
เสียงลูกกลางด่างที่จะมาเปียกอ่ะ
เอาด่างมาก้างเอาไปเปียง มันบ่เข้ามากินหลาย
กินมาดิ
กินเข้ากินมันอิ่ม จะหนีเข้าห่มเข้าเฮอะพวกตาย บ่ดินบ่ติ่งอะไรก็ได้
นี่เขาเอิ้นต้นอย่างนี้นะ
ปอสา
ฮะ
ปอสา
กอสา
อืม
อืม ต้นต้นมันใหญ่ปะ
มันคาราบาตัดแต่แค่มันก็ง่ายนะมันง่ายไว้หากไม้มันเบา
เหรอ
ไม้มันอ่อน
อืมไม้เนื้ออ่อน ในไม้เป็นโกน
ไม้มันบ่เป็น อันนั้นน่ะ มันเป็นแบบ คันผุมามันก็อีเป็นแบบไม้บักพร้าวน่ะ
อืมเป็นคุยๆนะปะ
เออ มันบ่เป็นแผ่นเป็นหยัง
อืม
อ้อยกันแล้วบ่อ้อยกันแล้ว
นิ่งกว่าเก่าอีกอะ
อืม อยู่ซื่อน่ะ
ยิ่งอ้อยยิ่งนิ่งนะ เฮ็ดก็เห็นโตมันลอยอยู่ก่อนนะวะ ลอยอยู่ข้างล่างนะ
มันบ่กินเบ็ด
ปลา ปลามันบ่ยุบ่งอติ <laughs> บ่งอกินของเฮาติ
อืม มันรอไข่อะ หลังมันไข่พุ่นน่ะ
อืม กินได้เต็มที่เหรอติ วะ เห็นรอยเป็นหั่นอยู่
วันน่าไปเบิ่งว่าทาง วังโคกทางบ้านให้ว่าเขาตกไทยห้วยสวิงเขาตกกันอยู่ทางนั้นน่ะ
ห้วยสวิง
อืมเนี่ยทางบ้านให้เนี่ยทางไปน้ำลุ่มไปกลางหน้าไปว่า ลังไฟไปว่า
โอ้ต้อง
เขาว่าเขาได้กันไทยห้วยสวิงตกกันเยอะเขาเอิ้นไป
ต้องมีคนพาไปไปบ่ถึกดอก
เขาเอิ้นไปอยู่มันนึงยังจะบ่ไป
นะ ต้องมีคนพาไปไปบ่ถึก นี่คันมีคนพาไปไปเบิดน่ะเนี่ย
เขาตกกันอยู่โน่นนะให้บ้านห้วยสวิงมาตกแต่ทางนั้นนะมาทุกวันมาก่อน
นะ
มาทุกวันได้ทุกวันมาก่อน
อืม
พระเจ้า อ่านมาเอิ้นน่ะมันนึงยังจะบ่ไปได้นั่งที่ละเด็กคือค่าเจ็บค่าเมียนของไป
ดีท่าแล้ว
ไปมึงก็ได้ไปหามองนั่งไหม ท่านไปญาติกับเขา
ไปแปลงไปหั่นอีกบ่
อืมแป้งบ่ยากดอกห้วยบางโคก
นะ
มัน
มันบ่เป็นห้วยซันติ
สั้นคือกันนี่นะมันลอกคลองไม้ปีไก่
โอ
ก้อนเลย้
มันสะอาด
มันลอก ลอกคลองไม้สองปีแล้ว เอ้ย
อ๋อตะเพียนตัวใหญ่จากโตเลยนะ
มันบ่มีดอก
เหรอ
อืมตัวใหญ่บ่มีวังเนี่ยมันวังใต้พุ่นมีอยู่เฮ็ดเบ็ดเขาหักเขาคาดอยู่
มีแต่ เนอะ ปลาจุ้งปลาโจกไปซั่นติ
เออทางใต้ทางนี้มันมีแต่ป่าตะเพียนแบบหกตัวห้าตัวโลนะ
โอ้
ไส้นั้น บ่มีไส้ใหญ่เลย
เอามีอย่างรักนะปูติ
บ่ น้ำไหลลงมา
โอ้ น้ำวนทางล่างนะ
เออ แต่ปากขะแยงยังไม่ค่อยเข้ามากินอันนี้
อืม บ่กินยามนี้ไปกินยามใดเฮ้ยติ
มาหันหิว
นี่
โตบักไงวะ
โอ้ เห็นตัวใหญ่กว่านั้นเอาปลาใส่
เออ มึงตื้อ
ปลาสอยนะ
เว้ย มึงจะตาหลุดบอกกูว่า
เบ็ดดวงใหญ่กว่าปลา
เออเออ มันดวงไง
เอาอย่างน้อยก็เป็นสัญญาณที่ดีแล้วล่ะ
โอ้ยแต่เศร้าไหมเนี่ยติ
ต้องได้อีก มันต้องได้ได้หลาย อย่าว่าได้น้อย
มันต้องได้ได้ซุมื้อละ
อันนะ
มื้อละตัวสองตัว
<laughs>
เพาะไว้อาทิตย์นึงได้ครับนึงว่าดี
เอา ถือว่าถือว่ามาออกกำลัง น้ำ ออกกำลังแขนออกกำลังสายตา คือปลาดิ่ง
อืม น้ำมันไหลอ๋อ มันอีไหลกับไส้ขี้เหือะนะไปเกาะนะปะนั่นนะ
อืม นี่
อืมป่า
กระจกอ่ะ
ทับของอ่ะ เจอบอ ลงมาอีก
เอาไปทอด แซ่บดี
แซบก็อัน
อันนะ
หมู่เขาอยู่ทางอัน พิจิตรเฮ็ดมาสู้กิน
โอ้ นี่ได้เอาไปทอดกินเหรอ
ทางบ้านเขามันตัวใหญ่เด็ด ไปยกยอมาตากแดดเดี่ยวทอดมาสู้กิน
ทอดทอด โอ้โหบดตักเด็ดแล้วคลุกรสดีทอดรสอ่ะทอดกรอบอ่ะ โอ้แซ่บ
เนี่ยมีแต่ป่าครับของมาเล่นกัน โอ้ก็มากินให้ทานกูเดี๋ยวเธอเว้ย
โอ้เสียมหามได้วะดิ โอ้ขะแยงขะแยงตัวหันก็ตัวใหญ่เติบเนาะ
เออมันได้ตัวใหญ่ <laughs> ได้ตัวเดียวขนาดตัวแรกนะ
โอ้คันใดยังเสียเป็นตะปวดจังนะบ่
เกิดแต่มันนะแต่เขายังตัวใหญ่งั้นนะ
อันนะ เพ อันหยังเมืองกลางนะมีโตเท่านี้ก้อยนะ <laughs> น้อยกว่านี้ก้อยอีก
ยังกลางเด้อ
ทางไปร้องนะ
อืม
ห้องแซงนะ
อืมอืม
แถว
นั่นน่ะเมียงหั่นน่ะมีปลาเขายังน้อย
ทาง อันน่ะ อันน่ะ ลายจังไปกันยังน้อยอ่ะ
แท้ใส่เงียบ่ทันเมียงน่ะกับปลาเข่งน้อย
โอ้
ปลาเข่งน้อยกับปลาเขายังน้อยเมียงนะ
แม่น
เขาไปซิดปลาลดกันแล้วยัง
ยัง
น้ามันบ่ทันละ
แต่ก็ไปติดกันได้แล้วไป
น้ำบ่ทันมีเด้อ ป่าบ่ทันขึ้น
เอ๊ะมันก็มีมีได้กันล่ะ
ป่าบ่ทันขึ้นน่ะ
คุณนะหน้าไอ้ลัง ข้าวซากคุณนะ
น่ะหน้าเข้ากองพุ่นน่ะ
อันนะ
เขาไปซิดปลาลดกันเมียงนะ
อันนะ
มือละโลมือละโลกว่าเว้ย คนนึงนะ
โอ้ไถน้ำพุงมาอู้เต็มกระติกอ่ะ มาผัวเป็นผู้แกะ เมียเป็นผู้ผู้ติก
เอาลงเบ็ดห้าครั้งแล้วก็ดึงเอาดึงเอาเนี่ย
ฮะนะ โอ้
ดึงกองไว้ค่อยปลดทีหลัง
ฮะนะ อันนี้ผัวปลด เมียติก <laughs> ไทยน้ำพุง หน้าคุณก็ไปทางนั้นวะเนี่ย
ไปพุ่นนะเบิดอ่ะมูอ้วนจะเอิ้นไปพุ่นนะเบิดอ่ะ
บ่ เรียงกันสับลาบเหรอบ่
เออหน้าปลดจะไปทางนั้นน่ะ
แล้วก็คุณเดินวังมนไว้กันบ่
เออ ลองบอล
นะ
ป่ามันก็เข้าเหมือนมันนะ
แป๊บสามคัน ดึงบ่ทันวะ
บอมันต้องลงคันเดียวคันป่าเข้าอ่ะ
บ่ สันเอาบ่ทันบ่
เออลงเบ็ดคันเดียวดึงเอาดึงเอาเนี่ย
อืม
คันป่ามันเข้าอ่ะ เขากู้ขึ้นแบบเนี้ย ไหลป่าแบบนี้
บ่ต้องห่วงว่ามันสิได้ บ่ต้องไปเสียดายหยังเลยบ่เอาแค่คันเดียวพอบ่
เออใส่คันเดียวขนาด
ไอ้คันก็ใส่เหงื่อบ่ทัน
เอาป่าบหัน
นะ
ป่าขี้ให้จังมันนะ เมื่อวานได้ปลาสร้อยใหญ่สองตัว
เนาะ
ปลากระโปตัวนึง
อืม
คำกัก
<laughs> สามตัวคำ กักตัวดิ เอาละหอมไว้
ดึงไปแล้วบ่ดึงอ่ะ รอดเล่นนะ มันจะที่มันเสียเบิดแต่ว่า เนี่ย
เนี่ยหัวอาหารบ่กินเลยก่อนนะเนาะ
บ่เนี่ยก็ยังเหลือ
ปกตินี่ถ้าลงไปนี่มันจะ
นี่
เบิดเลยบ่
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอยู่เออ
นั่นน่ะ
นี่มันบ่มาตึ๊กตึ๊กตักตักอย่างเลย
อืม
เออเอ็ดอะไรกัน ปลากระดี
อืม อืม
ปลากระดีกับปลากระดีกับปลาซิวปลาซิวตัวใหญ่ๆนะ
อืม สิวเอาอะ
เออกวนเบ็ดดีดีแม่มัน
บ่ได้เวลามันเถอะ
ทานยามใดเอ๊ะ
<laughs> บ่ได้ยามมัน
กลับบ้านไปภาษาอีได้กินอย่างนี้โอ้
เอ้ายามคนบ่อยู่น่ะมันจึงกินน่ะ อ้อยหัวอาหารไว้หลายๆ
กินยังค่อยนั่น ปลากระดีนะ
บ่เอาอะเนาะ
เออมันบ่กินนะวะบ่กินเพราะบ่ตอดนะ
แท้มันมาตอดมับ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 ก็เป็นตา
เออมันตอดมันดิ้นพลอยให้เฮายัง
เป็นตารุ่นไปเป็นตาหันได้บ่
เออ นี่มันบ่ตอดบ่หยังป่านบ่มีป่ารถ